สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันพฤหัสที่ 4 กรกฎาคมนะครับ 18:25 น.เราดูภาพรวม XAU ภาคค่ำนะครับ วันนี้เราไม่มีเว้นที่มาจากUSDนะครับ เพราะแบงก์อเมริกาปิดนะครับ ก็อาจจะต้องใช้เทคนิคในภาคค่ำเยอะนิดหนึ่งนะ อาจจะมีอ้อมๆมาจากสกุลของยูโร อีกประมาณ 5 นาทีนะครับ เป็นคำพูดก็ น่าจะ หลังจาก 18:30 น.เป็นต้นไปนะครับ เดี๋ยวถ้ามันมีได้ยังไงผมอัปเดตแล้วกันนะครับ แต่ถ้าดูจาก Impact มันอาจจะไม่รุนแรงมากนะครับ แต่ก็อาจจะต้องดู นะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรที่มีสำคัญอัปเดตแล้วกันนะครับ ทีนี้ ในวันทำการถัดไปวันศุกร์เนี่ยเราจะมี ตัว Non-Farm นะครับ วันศุกร์แรกของเดือนนะครับ มีตัว Non-Farm นะครับ แล้วก็มีตัวอัตราว่างงานนะครับ แล้วก็มีค่าจ้างต่อชั่วโมง อันนี้ มีผลสูง นะครับ คนที่ติดสนะเยอะๆนะ ผมว่า เป็นไปได้วันนี้ลดสนะนะครับ แล้วก็ ในวันศุกร์ภาคกลางวันนะ ถ้าเป็นไปได้ลดสนะนะครับ ค่อยหายังเข้าใหม่ที่เราได้เปรียบดีกว่านะครับ กรณีที่ ตัวเลข Impact มากๆนะ ถ้าถูกทางก็อาจจะกำไรเยอะอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าผิดทางมันก็เสียหายเยอะเหมือนกันนะครับ ถ้าเราไม่จำกัดเสี่ยงนะครับ ถ้าลดฐานะได้ก็ ไม้ไหนสลับแดงสลับฟ้าอยู่ก็ลดซะก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยหาตำแหน่งเข้าใหม่ทัน นะครับก่อน ตอนนี้มันไม่มีข่าวอะไรนะครับ เราก็ไปดูกราฟแล้วกันนะทีนี้ก่อนที่จะไปดูกราฟเนี่ยผมอยากให้ดูอะไรนิดนึงนะครับ สำหรับตัว บิตคอยนะ Ethereum นะแนวโน้ม มันลงมาเรื่อยๆเนาะ นะครับ ดูคำถามนะครับ คุณสาวครูบอกว่าแก sell มาจาก 60,000 TP ได้เท่าไหร่นะครับ ก็มันอาจจะมีเด้งบ้างนะ แต่ถ้ามันหลุด 65,000 56,500 เนี่ย ก็น่าจะลงมาทาง 54,700 54,500 นะ จริงๆเรา sell กันมาหลายวันแล้วนะครับ เมื่อวานก็ยังให้ sell เพิ่มมาอยู่นะครับ เมื่อเช้านะ Ethereum นะผมคิดว่ามันอาจจะเด้งสั้นๆแล้วก็จะลงมาใหม่ นะครับ คาดว่าจะเด้งเพื่อจะลงมาใหม่ ฉะนั้นถ้าใคร buy ไป เราอาจจะโดน stop loss ไปแล้วนะครับ แต่ถ้าใคร sell ก็ยังถือลงมาได้ นะครับ เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวดู XAU จบนะ เดี๋ยวเราดู 2 คู่นี้เพิ่มนิดหนึ่งวันนี้นะครับ ไปดูที่ MT5 ตอนนี้ครับ MT5 ตอนนี้ถ้าดู XAU นะครับ XAU เนี่ยเมื่อกลางวันเรามองว่ามันจะย่อบ้างใช่ไหมไปดูภาพเมื่อกลางวันนิดนึงครับ กลางวันเนี่ยเมื่อเช้าประมาณ 7:54 น.นะสันนิษฐานว่า ในเคสที่ถ้าเขากันย่อ เขาก็น่าจะย่อมาโซน ใกล้ๆ48 42นะครับแต่เมื่อกี้ยังลงไม่ถึงนะแต่ว่ามันก็ลงมาให้อยู่ นะครับแล้วเริ่มมีแรงซื้อกลับนะครับตอนนี้ผมคิดว่ามันอยู่ stage ตรงนี้แหละ ย่อมาแล้วก็ซื้อกลับนะครับโดยภาพรวมเนี่ยแนวโน้มก่อนหน้ามันก็คือการที่ เขาปรับขึ้นมาแล้วแค่ย่อนะ สันนิษฐานว่าที่ย่อน้อยๆเนี่ยมีโอกาสจะขึ้นต่อได้คืนนี้ นะครับก็ไปดูล่าสุดกัน นะครับล่าสุดเมื่อกลางวันเนี่ยที่เขาย่อลงมา ก็คือตรงนี้ นะครับเมื่อเช้ามีเด้งไปนิดหนึ่งนะ2363นะครับก็ลงมาแล้ว50 50ถึงไหม50นะ ไม่ถึง48ก็ถึง50นะครับแต่ว่า มันก็ มีแรงซื้อกลับไปบ้างทีนี้ ชุดตรงนี้แหละ ถ้าเขาขึ้นไปแบบนี้นะครับมันอาจจะมีย่อลงมานะครับแต่ถ้าย่อลงมายังไม่หลุด50เนี่ยมันจะเด้งกลับคืนนี้ได้ นะครับแต่ถ้า เขาหลุดโลลงมานะครับมันอาจจะย่อได้นิดนึงนะอาจจะย่อได้แถวแถว คิดว่านะครับโซนในเคสที่แค่ย่อนะก็จะไม่หลุด50แล้วก็วิ่งไป นะครับพอหลุดไม่หลุด50วิ่งไปเนี่ยก็น่าจะทดสอบไฮก็ประมาณ65ถ้าผ่าน65มันน่าจะลอยไปเลยไปทาง70 75นะครับ80ทิศทางนั้น นะครับแต่ถ้ากรณีที่ว่ายังไม่ไปแล้วก็มีอะไรที่มีแรงขายลงมา แล้วก็หลุดลงกันหน้ามามันจะลงได้อีกนิดนึงนะครับแถวแถว ใกล้ๆกับ43เนี่ยนะครับ38แล้วก็ค่อยกลับใหม่ นะครับผมคาดว่ามันก็แค่จะย่อนะแล้วก็เพื่อขึ้นใหม่ นะครับกรณีที่ย่อไม่หลุด โซนประมาณนี้นะครับ30 35 36นะก็ยังพอลุ้นไปทาง70 80นะครับฉะนั้นไอ้ที่เราเห็นอยู่เนี่ยผมยังไงผมก็ยังมองว่า ยังมีโอกาสเป็นการย่อนะฉะนั้นก็สำหรับคนที่ติด sell อยู่นะครับ ย่อให้ลดสถานะนะครับคนที่จะ buy เพิ่ม นะเมื่อกลางวันเนี่ยดูนิดนึงนะสำหรับคนที่ buy limit ตอนเย็นๆนะครับก็คือถ้าเรา buy limit ให้ใกล้ๆ2โซนนี้ไว้34 38ไว้นะครับแต่ถ้า มันลงไม่ถึงจริงอ่ะต้อง buy โซนนี้ครับ55 53นะแล้วก็ TP ไปทาง75นะครับตอนนี้มันเป็นเคสไหนผมคิดว่าเป็นเคสนี้นะ เคสที่มีโอกาสจะไม่หลุดนะถ้างั้นเราก็อาจจะต้อง buy ขึ้นไปนะครับเดี๋ยวผมเขียนกราฟิกแบบ ให้เข้าใจง่ายๆแบบนี้ นะครับก่อนหน้าที่เขาขึ้นมา0นะครับ จุดเริ่มต้นของรอบนะแล้วก็ยก high นะฮะมียก low นะครับตอนนี้ขึ้นทิศทางนี้อยู่ นะครับที่ทางนี้ที่ขึ้นไปแล้วเนี่ยน่าจะขึ้นเป็น1 2นะ1 2 3 4คาดว่า น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของ นะครับคลื่น3ที่ยังไม่จบตรงนี้ นะครับคลื่น3เนี่ยในคลื่นย่อย1 2 3 4แล้วก็ไป5นะผมคิดว่าในภาพรองน่าจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ ถามว่าถ้าไม่หลุดตรงนี้มันขึ้นต่อได้ไหม ก็น่าจะขึ้นในทางนี้ นะครับในภาพเล็กๆเนี่ยนะเราก็เห็นว่าเขามียก high ตรงนี้ นะครับแล้วก็ย่อมาเมื่อตอนบ่ายนะครับก็มีโอกาสนะครับที่จะ new high ไปทางนี้ ซึ่งถ้าเราเขียนเป็นตัวเลขคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวถ้าเขา new high ไป ผ่าน high ของเมื่อคืนตอนดึกนะก็มีโอกาสที่จะขึ้นมาทาง เป็นตัวเลขกลมๆอยู่ประมาณโซน75นะครับ80แล้วก็85นะ ในคลื่นย่อยๆอาจจะเป็นคลื่น1ตัวเลขโรมันนะตัว2โรมัน นะครับ3โรมัน นะครับแล้วก็4ถ้าเขาไม่หลุด5ถูเนี่ยตรงนี้เป็น4ได้แล้วก็กำลังขึ้น5นะครับในภาพรองๆก็น่าจะเป็นขึ้น5โรมันนะ แล้วก็อาจจะเป็น ขึ้น5เป็นตัวเลขอาราบิกนะครับ แล้วก็เป็น high ที่3ในภาพใหญ่กว่านะครับผมวงกลม ภาพใหญ่ไป นะครับอันนี้ มันเป็นเขาเรียกว่าวิธี เลเบล วงจรของตัวคลื่นนะครับเราให้เห็นแตกต่างว่าภาพใหญ่มันคือตรงไหนภาพย่อยมันคือตรงไหน นะครับ อันนั้นคนที่ถือหน้าบายนะครับต่ำกว่า5ถุงหัวถือได้นะลองถือดูก่อน นะครับกรณีที่มันไม่ไปมันอาจจะมีย่อนะถ้าย่อลงมา คลื่น4มันอาจจะเลื่อนมันจะเลื่อนมานิดหนึ่ง นะครับแล้วก็ขึ้นใหม่อย่างนี้ได้เหมือนกัน นะครับตราบใดที่ยังไม่หลุดหัวนี้ นะครับมันอาจจะย่อได้แถวประมาณโซน นะครับเมื่อกี้ผมวัดย่อจากขานี้ใช่ไหมฮะ สัดส่วนที่เป็นไปได้นะครับถ้ากรณีย่อมาอีกหน่วยนึงนะครับมันจะอยู่ประมาณสัก43นะ38อันนี้แหละก็จะมองเป็นย่ออยู่ นะครับโซนพวกนี้นะครับเมื่อกลางวันบอกให้ buy limit ไว้นะ ถ้าลงมาเราเอาอยู่นะครับ แล้วก็ stop loss ที่ไหนฮะต่ำกว่า low นี้ low นี้อยู่ประมาณ20นะถ้าหลุด20เรายอมนะก็ TP ไปทางนี้นะครับอันนี้เป็น XU นะ time frame H1 นะครับ กลยุทธ์นะครับก็ยังมองว่า ถ้า sell มาสั้นก็ย่อปรับพอร์ตนะครับ กรณีเราติด sell นะครับก็ย่อปรับพอร์ตนะ กรณีคน buy ก็ย่อ buy นะครับน่าจะ play safe กว่านะครับและอีกอย่างหนึ่ง แต่วันนี้มันอีเวนต์มันไม่ค่อยมีแล้วนะครับก็ มันอาจจะเคลื่อนไหวด้วยปัจจัยอื่นซึ่งเรา ไม่น่าคาดเดา ได้ง่ายนะครับก็จะเป็นต้องดูจากเทคนิคนะ ด้านล่างอาจจะตีตัวเส้น speed line และความชันนะครับเชื่อม low 2กับ low ที่เราคิดว่าเป็น4ไว้นะครับ ถ้ายังยืนเหนือเส้นแนวโน้มนี้ได้ก็จะวิ่งไปทางขึ้น5ตรงนี้นะครับคลิปนี้จะยาวนิดนึงนะก็ จะพยายามอธิบายให้เห็นภาพละเอียดละเอียดว่า ถ้าเรามองภาพเล็กๆเนี่ยเราน่าจะมองประมาณนี้ นะครับสมาชิกติดแต่นะราคาไหนพิมพ์ไว้หน่อย นะครับอย่างน้อยๆก็ปรับพอร์ตก่อนนะพรุ่งนี้เราเจอศึกหนักแน่นอนนะครับ เราดู XAU จบแล้วนะก็ไปดู บิตคอยน์กับ Ethereum นิดนึงนะ สองตัวนี้ผมไม่ดูภาพใหญ่นะเพราะว่ามัน ราคาเวลามันเคลื่อนไหวมันเคลื่อนไหวเป็นแนวโน้มใหญ่ นะครับเราจะเห็นชัดๆเลยเดี๋ยวผมจะดู time frame โตนิดนึงนะสำหรับตัว Bitcoin นะ Bitcoin ดู time frame week ก่อนนะ time frame week เราจะเห็นว่ามันแดงมาหลาย week เลย นะครับหนึ่งแท่งก็แทน7วันทำการเลย นะครับดูนะครับสัปดาห์ที่1 2 3 4 5 6 7 2เดือนเต็มนะครับ2เดือนเต็มมันลงมา ถามว่าอาการนี้มันจะลงได้ลึกไหมลงได้ลึกนะ ดูตรงนี้นะครับคือ pattern ของการที่แนวโน้มมันจะพักลึกเนี่ยมันจะ ทำ high เตี้ยลงใช่ไหมนะง่ายๆเราเห็นว่าเขาลงแบบนี้ใช่ไหม เขาเด้งมาแรงก็จริงแต่ว่ามันมีโอกาสหลุด low เนี่ย คือจากตรงนี้มาเนี่ยมันเยอะอยู่นะครับก็ ตอนเนี้ย ในสัปดาห์นี้นะครับหรือว่าก่อนที่แนวโน้มมันจะเปลี่ยนผมคิดว่า มันก็มีโอกาสจะลงมานี่นะ 5,000 มันของบิตคอยน์เป็น 50,000 ครับ 50,000 กับ 4,900 โดยประมาณนะมีโอกาสแบบนี้ นะครับบางทีมันอาจจะเป็นสัดส่วนขยายมากกว่า 100% มาวิ่งมานี่เนี่ย 50,800 นะครับ 40,800 48,400 ได้นะครับซึ่งมันค่อยๆลงมานะพอเราพูดถึงภาพใหญ่มันก็อาจจะมีเด้งๆเพื่อจะลงมาฉะนั้นแนวโน้มในภาพใหญ่เนี่ย กลยุทธ์น่าจะเป็นเด้งซื้อมากกว่านะครับทีนี้สำหรับคืนนี้มันน่าจะไปไหนเราต้องดูภาพเล็กกว่านั้น นะครับเล็กกว่านั้นอาจจะต้องดูใน time frame day นะครับเราก็จะ mark high ไว้ก่อนนะ แล้วก็เปลี่ยนไปดูสัก day นะ day ก็มองออกไหม ก็พอจะมองอะไรออกอยู่นะว่า เขาขายมาก่อนเขาเด้งน้อยนะเนี่ย คือถ้าดู impact แล้วเนี่ย ถ้ายังยืนเหนือตรงนี้ไม่ได้นะ63,000 63,900เนี่ยนะครับคิดว่าแนวโน้มมัน ยังไม่น่ากลับขึ้น นะครับถ้าสัดส่วนตรงนี้คือ 100% นะ 100% เหมือนกันอยู่นี่นะครับ 50,000 กว่า นะครับเมื่อกลางวันนะครับสมาชิก sell มานะครับแล้วก็มีคนบอกว่า sell มา 60,000 เนี่ยถามว่าถือได้ถึงไหน ก็จริงๆมันก็ถ้าหลุด low นี้มาเนี่ย มันก็จะรูดได้เลยนะ คือมันจะมีบางช็อตสำหรับคริปโตเนี่ยมันจะทิ้ง รูดมาแล้วก็จะมีไล่กลับบ้างแต่โดยส่วนใหญ่เวลามันทิ้งมาเสร็จมันลากกลับเนี่ย อาจถ้าแนวโน้มมันยังไม่เปลี่ยนมันจะซึมเรื่อยๆนะครับคล้ายๆแบบนี้นะ เนี่ยมันจะลงมาเรื่อยๆเนี่ย ตรงนี้ก็เหมือนกันนะ ทีนี้ถามว่าถ้าไม่มีนะ sell ตรงไหนเพิ่มได้ผมคิดว่าถ้ามาโซนนี้ sell ได้ นะครับ58,000นะใกล้ๆ58,000 58,500บวกลบเนี่ยพอได้นะครับ stop loss ที่ไหน นะครับอาจจะไกลนิดหนึ่งก็คือลงนี้นะ 63,900นะครับแล้วก็ TP ที่ไหนทางนี้ครับ TP นะครับ 50,000 กว่า อันนี้ของ BTC นะ ถัดมานะครับตัว Ethereum ก็คล้ายๆกัน นะครับอาจจะมีบางตัววิ่งนำก่อนนะ แต่ของ Ethereum นะครับมันทรงจะดีกว่านิดหนึ่งนะครับแต่ว่าวันนี้ขายแรงกว่า นะครับก็ถ้าเราดู time frame week เหมือนกันเนี่ยก็คล้ายๆกันเลย pattern ไหม เขาทำหัวเตี้ยลงนะ เนี่ยมันมีโอกาสจะลงแบบนี้เหมือนกัน นะครับก็ถ้า sell ลงมานะครับต้นทุน sell ดีๆนะอาจจะถือมาทางนี้ครับ 2,680 นะครับลึกกว่านั้นมี 2,375 2,185 นะเอาแค่นี้ก่อนคาดหวังว่าที่เลเวล Fibo 100ก่อน นะครับถ้าเราอยากรู้ว่า วันนี้มันน่าจะไปไหนแล้วก็ต้องดูในภาพเล็กกว่านั้นนะครับเล็กดู time frame day นะ เปลี่ยนไปดู1 day นะครับ1 day จะเห็นว่า คล้ายๆกับตัว BC เมื่อกี้นะ ครับลงมาเห็นไหมธีมเดียวกันเลยเด้งน้อยเหมือนกันแล้วก็ลงมานะครับถ้าตรงนี้คือ 100% นะฟิโบนัชชี นะครับถ้า sell ลงมานะต้นทุนดีๆนะถ้า sell มาจาก 3,415 ผมคิดว่าถึงมาทางนี้ได้ นะครับอาจจะมีแรงขายกดมาและอาจจะมีตื้อๆตรงนี้บ้างนะเพราะว่ามันเป็นโซนที่ราคากองเยอะแต่ถ้าเลือกเขาจะเลือกจะเอาลงแล้วเนี่ยครับคิดว่า แนวโน้มมันอาจจะลงมาถึงแนวฟิโบ100นะ ถ้าใคร sell มาแล้วถือดูก่อนนะครับ คนที่เห็นนะ ถ้าเด้งไปโซนนี้ sell ได้คิดว่านะ 3,240 เนี่ยพอได้นะครับคาดหวังว่าก็ลงมานี้ นะครับ ไอเดียของ XAU นะฮะ Bitcoin Ethereum ก็ค่ำนะสวัสดีครับ